ข่าวในโลกออนไลน์เกี่ยวกับข้อกังวล
ครับ
สำหรับในเรื่องของน้ำมันดีเซลนะครับซึ่งเป็นน้ำมันที่ใช้เป็นหลักในประเทศไทยเรานะครับว่ามาตรการที่ภาครัฐลดภาษีน้ำมันดีเซลเนี่ย
ครับ อืม
ประมาณลิตรละห้าบาทเนี่ยซึ่งมาตรการนี้จะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
ครับ
นะครับซึ่งล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้รับทราบข้อห่วงใยของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็สั่งการให้กระทรวงพลังงานและกระทรวงการคลังไปหารือร่วมกัน
ครับ
ในการที่จะเตรียมความพร้อม
อืม
รองรับมาตรการที่จะมีความต่อเนื่องนับจากนี้นะครับก็คือช่วงนี้ เป็นช่วงต้นเดือนมิถุนายน
ครับ
นะครับก็ ยี่สิบ กรกฎาคมก็มีเวลาอีกเดือนกว่าๆ
ครับ
ภาครัฐก็อาจจะมีมาตรการอาจจะมีการต่ออายุ
อืม อืม
การลดภาษีน้ำมันดีเซลออกไปอีกหรือเปล่าหรือว่าจะมีมาตรการใดๆมาเพิ่มเติมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าทางกระทรวงการคลังและกระทรวงพลังงานเนี่ยก็จะพูดคุยกันแล้วก็หาข้อสรุปที่มันมีความเหมาะสมมากที่สุด
ครับ ครับ
นะครับแต่ยืนยันให้พี่น้องประชาชนนั้นสบายใจได้นะครับท่านนายกก็รับทราบแล้วแล้วก็มีการสั่งการเตรียมความพร้อมไว้แล้ว
อืม ครับ
นะครับก็เดี๋ยวดูว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมอะไรออกมาหรือว่าต่อเนื่องจากนี้นะครับเพราะว่าจะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับสำหรับมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลิตรละห้าบาท
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวก็คอยดูกันแต่ว่าสบายใจได้นะครับภาครัฐเขาเตรียมความพร้อมไว้แล้วครับ